ช่างแม่มลบทิ้งไปไม่ได้ใช้อะไร อ่ะอย่าเพิ่งลบทิ้งเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ทีเด็ด ตอนนี้มันยังนิ่งไม่มีการกระดิกอะไรนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเลย ก็ช่างมันเพราะเรายังไม่ได้คีย์อะไร ก็ปรับตรงไทม์ไลน์นะครับเป็น100โอเค วันนี้ขอปิด polygon ก่อนเรายังไม่ดู polygon ส่วนของใครนะครับที่หัวมันไม่อยู่ข้างบนมันท้ายอยู่ข้างบนวิธีแก้นะครับก็คือการกลับกระดูก กลับให้หัวมันอยู่ข้างล่างแทน ถ้าสมมุติทำไปแล้วอ่ะมันเสียคุณก็ถอยหลังเนี่ยครับ Ctrl Z แล้วก็มาเลือก detect กระดูกก่อนdetect skin แล้วก็มาเลือกกระดูกชิ้นล่างสุด นะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมือนี้นะครับ Reroot skeleton มันก็จะกลับให้ข้างล่างเป็นตัวหลักเพราะว่าเมื่อกี้ข้างบนเป็นตัวหลัก แค่กลับแค่นี้แล้วก็smooth by ใหม่นะครับอันนี้ของผมโอเคแล้ว ก็ไม่มีปัญหาเพราะบางกรณีมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นจริงๆ โอเคต่อจากนี้นะครับมันก็จะงอกขึ้นมาได้แล้ว ผมจะไปเลือก ขอปิด polygon ก่อน คุณจะเห็น IK Spine Handle ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันงอกขึ้นมาบนต้นไม้แล้วปกติ เช่นผมการให้กิ่งนี้ขึ้นมาที่70ที่10เนี่ยมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับกดไปที่ Channel Box กลับไปที่ Channel Box หลักนะครับ คำว่าoffset เนี่ย เพิ่มมันให้มันอยู่ต่ำกว่าพื้น แล้วกด S แล้วมันก็จะงอกขึ้นมาที่70เพราะว่าเมื่อกี้ที่70ผมกด S แล้ว โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูกิ่งอื่นกัน กิ่งนี้ผมขอขึ้นที่80เอาเป็น90แล้วกัน งอกขึ้นมาที่5แล้วก็ เลื่อนมาลงมา โอเคกด S ส่วนกิ่งสุดท้ายก็เช่นเดียวกันหา IK Spine Handle มันให้เจอ นะครับเอาให้เสร็จที่90แล้วก็ขึ้นมาจาก0เลย Offset ก็เลื่อนมัน นะครับกดเมาส์กลางแล้วเลื่อนเอานะครับใครที่สงสัยกดเมาส์กลางแล้วเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา โอเค กด S แล้วลองเปิด Show Polygon ต่อจากนั้นผมจะสร้างพื้นขึ้นมาอีก1ชิ้น โอเคกดเลข5ลองดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ต้นไม้ก็จะงอกขึ้นมาตาม วัตถุประสงค์เราแล้วแต่ต้นไม้เรายังไม่โต เราจะมี blend shape ไว้ทำไมนะครับ ในกรณีเรามี blend shape เอาไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ เราก็ดูก่อน กิ่งไหน อันนี้จริงๆถ้าเราตั้งชื่อเนี่ยมันก็จะใช้งานง่ายที่ผมลืมตั้งอันนี้มันชื่อ3หรือง่ายๆถ้าคุณขี้เกียจคุณก็ดูเอาอันนี้นะ ลองเล่นดูกิ่งนี้นะเว้ย ก็ อันนี้งอกขึ้นมาแล้วก็15แล้วกันกดคีย์ งอกขึ้นมา สุดที่ ตรงนี้หรือจะให้มันโตก่อนสุดหรือสุดก่อนโตหรือโตแล้วยังไม่สุด เอ๊ะงงไหมงงก็คือหมายความว่า ถ้าตรงนี้เป็น1เนี่ยคือมันโตเต็มที่ ว่าจะให้มัน โตมาตรงนี้แล้วสุดแล้วดีหรือว่าจะสุดที่100ดีก็สุดที่100หมดเลยแล้วกัน แล้วกดคีย์ ครับก็ดูมันค่อยๆโตขึ้นมาด้วย งอกขึ้นมาแล้วโตด้วย ส่วนกิ่งต่อไปกิ่งนู้น โอเค นี่ก็ให้เริ่มที่10แล้วกดคีย์ มาที่100เป็น1โอเคมันก็งอกขึ้นมาโตขึ้นมาด้วย อันสุดท้าย อันนี้เลยก็เริ่มที่0แล้วกัน โตเต็มที่80ก็กดคีย์ จริงๆคุณไม่ต้องเต็ม100ก็ได้นะครับไม่ต้องเต็ม1ก็ได้นะครับมันไม่จำเป็น โอเคต้นไม้เราก็โตแล้ว ถ้าคุณคิดว่ามันโตเกินไป ถ้าคุณต้องการปรับคีย์เช่นลบคีย์ของมันที่คีย์ไปแล้วนะครับวิธีการแก้ก็คือ ให้เลือก select กดสมมติคุณรู้แล้วอันนี้นะอันเนี้ยที่กระดุกกระดิกเมื่อกี้จะแก้คุณกด select key frame มันจะขึ้นมาคุณก็ลบมันทิ้งไป คลิกขวา delete มันก็จะเล็กเหมือนเดิมมันจะปรับให้เหลือเป็น แค่นี้ก็พอไม่อยากให้มันใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วกดคีย์ ส่วนถ้าเราต้องการทำกิ่งแยกงอกเพิ่มขึ้นมาอีกมีกิ่งย่อยออกมา นี่แหละคือ สุดยอดเพราะว่า เราต้องทำหลายขั้นตอนคล้ายๆกับการขึ้นต้นแต่ว่า เราจะต้องทำต่อจากเดิมก็จะใช้เทคนิคนี้นะครับผมก็แนะนำให้ว่าปิดอันนี้ก็ปิดจอย ปิด polygon ปิด IK Sphere Handle ทิ้งไป คราวนี้ก็คือการ duplicate กิ่งนี้ออกมาก่อนผมก็ duplicate นะครับผม duplicate กิ่งนี้ออกมาเลย แล้วก็ปรับกิ่งใหม่ อันนี้คือวิธีการอย่างง่ายนะครับปรับกิ่งใหม่ปรับกิ่งใหม่ โอ้ยพูดไม่ค่อยถูก โอเค กด F8 นะครับ Object Mode แล้วก็ มาโอเคผมพอใจแล้วล่ะมันไม่น่ามีอะไรมากไปกว่านี้แหละ เดี๋ยวเอาให้มัน snap กับกิ่งนี้แล้วกัน ที่การ snap ก็คือกดตัว C นะครับ snap เส้น ก็เปิดIK handle ขึ้นมาแล้วก็เปิด joint นะครับ อันนี้ นะครับ ผมไม่มั่นใจลืมแล้วว่ามันไอ้นี่ไปหรือยัง อ๋อยังไม่ได้ by skin ก็กดเลข 4 ไปแล้วก็เลือกหัว กด edit select hierarchy เลือกตัวโมเดล skin by skin แล้วก็ smooth by จบ โอเคจากนี้ก็มาที่โหมด animation โอเค เลือก IK Spine Handle เลือกหัวนะครับเลือกเส้น เลือกท้าย เรียบร้อย ผมปรับเวลาเป็น 120 เอ็นนี่จะงอกเสร็จที่ 120 นะครับก็กด S จะมางอกเริ่มงอกที่ 80 ก็ปรับ offset ลงไป คราวนี้นะครับเราลองดูเป็นเลข 5 เราจะเห็นปัญหาแน่นอน กิ่งนี้มันคาอยู่แล้วอ่ะ จะแก้ไขมันยังไงดี กิ่งนี้มันคาอยู่ ซึ่งเรายังไม่อยากให้มันมาณตอนนี้นะครับ วิธีการแก้คือเราจะใช้การ visible on off มันเริ่มงอกออกมาเห็นที่ 100 เนี่ยใช่ไหมครับก่อนหน้านี้มันไม่เห็นผมก็จะกด visible ตรงนี้ เป็น คีย์ก่อนคือคีย์ต่อไปเนี่ยมันจะงอกแล้ว ก็กด คีย์ไปก่อนส่วนก่อนหน้ามันไม่เห็นปรับจาก on เป็น 0 คือ off นะครับคลิกขวาแล้วก็ key selected มันก็จะปิดก่อนหน้านี้คือจะหายซ่อนไว้ แล้วก็จะงอกขึ้นมาทีหลัง โอเค ใช้ได้ถ้าคุณจะมีกิ่งงอกไปตรงนี้อีกคุณกิ่งย่อยงอกมาคุณจะต้องเดินเส้นตามเส้นหลักของแอนตัวนี้นะครับแล้วค่อยแยกออกมา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากและซับซ้อนเพราะว่าเราจะต้องซ้อนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันเป็นเหมือนแค่ตัวหนอนที่มุดออกมาจากดิน ซึ่งที่เหลือก็คือเอฟเฟกต์ที่เราต้องเติมลงไปดินแตก texture blah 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 อะไรเยอะแยะไปหมดอันนี้ก็จะมีการโตของกิ่งซึ่ง โตนิดหน่อยละกัน โตนิดหน่อย โอเค ผมพอใจละที่เหลือก็คือการทำใบไม้นะครับซึ่งใบไม้ในที่นี้ผมก็ทำใบง่ายๆเหมือนกึ่งใบบัว ก็ผมใช้จะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอัน หลังจากนั้นผมก็จะ ย่อเล็กๆเอาเล็กๆพอนะครับ คราวนี้ก็จะมาใช้เครื่องมือสุดเลิฟของผมเลยครับคือเครื่องมือ Lattice นะครับก็มาที่หมวด ANIMATION แล้วก็ Create Deformer Lattice นะครับ คลิกไปปุ๊บ ผมขอปรับ เป็น 3 3 3 3 ให้หมด คลิกขวานะครับ ไม่เอาปรับ เราจะปรับ Lattice นะครับ โอเคติดละ Lattice Point ใครที่จนปัญญาคลิกไม่ได้จริงๆนะครับก็ปิด Polygon ไป แล้วก็เลือกอย่างนี้ก็ได้ผมจะขยายอย่างนี้ ออกมาโอเคออกมาให้โชว์ Polygon นี่คือใบผมก็ดึงลง ส่วนพวกนี้ก็ดึงลงมาให้มันเหมือนลักษณะใบ ผมเข้าด้วย เป็นต้นไม้ใบไม้ประหลาดนะครับอย่าไปซีเรียสมากมันคือจินตนาการของผม โอเคก็ read history ไป นะครับแล้วก็เดี๋ยวใช้คำสั่ง freeze transformation ด้วย แล้วก็ duplicate มันออกมาคราวนี้ผมจะให้มันเป็นดอกใหญ่ๆกางออก นะครับกางออก ก็มาที่มือ Lattice เหมือนเดิม ก็เลือกทีละชั้นนะครับขยาย ออกแนวแพนโดล่าหน่อยๆนะครับเราจะรับอิทธิพลมาเยอะ ซึ่งแน่นอนว่าเราควรจะเติมความแตกต่างให้กับตัวงานใบไม้มันควรจะโตขึ้นมาไม่เหมือนตอนใบเล็กๆใบเล็กอาจจะดูเป็นแฉกๆโตขึ้นอาจจะเป็นใบ ออกกลมๆ ตรงกลางนี่ยกขึ้น คือให้มันอันนี้มันกึ่งแฟนตาซีนะครับก็อย่าไปซีเรียส โอเค พอใจละจบ ก็ read history ไป ต่อจากนั้น ก็จะมาเปิดBlend Shape นะครับ Windows Animation Editor แล้วก็ Blend Shape สร้างขึ้นใหม่เลือกลูกเลือกแม่แล้วก็ Edit Create Blend Shape อันล่างสุด ได้แล้ว นี่ก็ซ่อนไว้ อย่าสนใจมัน ส่วนอันนี้นะครับ เราก็จะเอามาใส่ในตัวงานของเรา คือบางคนจะมีใบงอกแต่เด็กๆ ใช่ไหมครับ ก็ เอินว่าผมจะ duplicate special นะครับ ก็ให้มาเลือกที่หมวด duplicate special เปิด box office เอ้ย ไม่ใช่ กด option box ขึ้นมานะครับ แล้วก็ reset setting ปกติเนี่ย ถ้าเราเลือก เป็นเรากด apply เลยเนี่ย ดูผลที่ได้นะครับ ดูหมวดเอาเปิด blend shape ขึ้นมา มันจะไม่งอกใหญ่ขึ้นตามมา มันจะแบบเป็นชิ้นใหม่ไปเลย ซึ่งเราขี้เกียจทำหลายๆใบ เพราะว่าต้องทำ blend shape หลายๆใบมันน่าเบื่อ ผมก็จะเลือกตัวใบไม้ที่ทำแล้วเนี่ยแหละ แล้วก็ปรับเป็น instant นะครับ แล้วก็เลือก apply ลองเลื่อนมันออกมา แล้วลองกด blend shape เลื่อนดู เห็นไหมครับ มันมีการขยายตามแล้ว โอเค ผมพอใจละ ก็ จะเอาไอเนี่ยมาแปะ ไว้ตรงหัวนี้ นะครับ ก็ให้เลือกเป็น 3 แกนเลย เลือกแกนตรงกลางแล้วก็กด C มา snap กับเส้น ระหว่างนี้ก็คือกดเป็น wireframe โชว์ไปก่อนก็ได้ แล้วก็ให้มา snap ตรงหัวนี่เลย อย่างนี้ โอเค แล้วก็เปิดดิ เปิดจอยไหมโอเค ถ้ามองไม่เห็นจอยก็กด เลข 4 ให้ใบไม้นี้มา snap กับกระดูก